สวัสดีค่ะ ทุกคนทุกท่านยินดีต้อนรับทุกคนทุกท่านเข้าสู่ช่องความสุขทาโร่โดยแม่หมอความสุขหัวโตโตแม่หมอหัวโตนั่นเองนะคะแม่หมอที่มีพลังงานออร่าพลังงานนี้ที่บวกบวกให้กับทุกคนทุกช่วงเวลาในไลฟ์มีดีในดีมีไลฟ์หรือว่าในดีมีดีนั่นเองนะคะโปรดจงใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะขอบคุณคนที่ติดตามใหม่ติดตามเก่าน้อมรับยินดีรับได้รับกดไลค์กดแชร์นะคะขอบคุณคนที่ไม่ข้ามโฆษณาแต่ตะข้ามไม่เป็นไรเลยนะคะขอบคุณคนที่ให้ Super Thanks แม่หมอด้วยนะคะแต่ให้ไม่เป็นไม่เป็นไรเช่นกันค่ะหรือว่าอยาก support ทางตรงใต้คอมเมนต์เลยนะคะมาค่ะวันนี้ค่ำคืนนี้เป็นค่ำคืนดีๆนั่นเองนะคะเราตั้งชื่อแรงได้ว่าแรงปรารถนาคำอธิษฐานของคุณสั่นสะเทือนไปถึงเบื้องบนหรือไม่และนะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่วันนี้มารวมตัวกันอยู่ในวัดพระแก้วมรกตท่านได้ยินคำขอพรคำอธิษฐานของคุณหรือไม่นะคะนี่คือแรงปรารถนาคำอธิษฐานของคุณที่ส่งไปถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์เบื้องบนสูงสุดเทวดาทั้งหลายท่านได้มองเห็นคำอธิษฐานแรงอธิษฐานของคุณครั้งนี้หรือไม่และท่านอยากจะบอกกล่าวกับคุณ ในเรื่องใดนั่นเองค่ะมาค่ะขออนุญาตครูครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดาทุกพระองค์นะตอนนี้เวลานี้นะคะมาค่ะตอนนี้เวลานี้ แรงสั่นสะเทือนแรงปรารถนาในคำอธิษฐานของคุณนะคะสั่นสะเทือนไปถึงภาคเบื้องบนถึงชั้นวิมานนะคะชั้นใต้ลงไปถึงในบาดาลเลยนะคะตอนนี้เวลานี้แรงสั่นสะเทือนแรงปรารถนานี้ส่งไปถึงนะคะเบื้องบนหรือไม่เทวดาทั้งหลายที่มาสถิตอยู่ในดินแดนสุวรรณภูมิแห่งนี้ท่านได้รับคำอธิษฐานของคุณหรือไม่และท่านมองคุณเป็นอย่างไรคะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะคุณปรารถนาให้คุณได้นะคะหลุดพ้นออกจากความอ่อมความยมชีวิตที่มันโอ้โหสาหัสสากรรจ์มีแต่บาดแผลเวอะหวะคุณปรารถนาที่จะมีทรัพย์มีสินนี่คือไพ่เศรษฐีคำอธิษฐานของคุณก็คือคุณอยากจะหลุดพ้นออกจากอุปสรรคปัญหาไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงานเรื่องครอบครัวและปรารถนาให้คุณมีความสุข มีเงินมีทองมีทรัพย์สินปลดล็อกทุกสิ่งทุกอย่างนั่นเองท่านมองเห็นสิ่งที่คุณปรารถนานะคะเพราะฉะนั้นตอนนี้เวลานี้แรงปรารถนาของคุณสั่นสะเทือนไปถึงโลกอุดรบาดาลนั่นเองนะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายมองเห็นสิ่งที่คุณปรารถนาและคุณเตรียมรับสิ่งดีๆได้เลยค่ะต่อค่ะนะคะตอนนี้เวลานี้แรงสั่นสะเทือนคำอธิษฐานของคุณสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ได้รับฟังคำอธิษฐานของคุณที่สั่นสะเทือนไปถึงนะคะในในสามแดนโลกธาตุยิ่งในวันนี้เป็นวันดีๆถ้าคุณขอวันนี้แรงสั่นสะเทือนจะแรงมากนั่นเองนะคะตอนนี้เวลานี้สิ่งศักดิ์สิทธิ์เบื้องบนเมื่อได้เห็นคำอธิษฐานของคุณแล้วท่านหันมามองมาโฟกัสตัวคุณตอนนี้เวลานี้โฟกัสตัวคุณมองคุณเป็นอย่างไรบ้างคะ ขอบคุณค่ะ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 นี่ค่ะนี่ค่ะท่านบอกว่าอีกไม่นานถ้าคุณ นะคะถ้าคุณเป็นผู้ชายหรือว่าเป็นผู้หญิงที่เข้ามาดูคลิปนี้คุณจะได้รับโอกาสใหม่ๆทางด้านการงานและทางด้านธุรกิจคุณจะมั่งคั่งร่ำรวยโอกาสของคุณมาถึงแล้วไม่เกินสามวันนี้คุณจะเป็นมหาเศรษฐีการเงินมาจากไหนคะการเงินมาจากธุรกิจการงานที่คุณขอให้ธุรกิจการงานของคุณประสบความสำเร็จคุณเป็นราชาโชคโฉลกเฉลาผลบุญเก่าส่งให้เห็นเป็นสง่าทรัพย์สินไม่ต้องซื้อไม่ต้องหาก็มาเองถ้าคุณเป็นผู้ชายธุรกิจการงานของคุณนับจากนี้จะกลับมามีความรุ่งโรจน์อีกครั้งเงินทองหามาได้อย่างง่ายดายและคุณเป็นคนที่ใจบุญสุนทานเป็นคนที่ support คนอื่นช่วยเหลือคนอื่นธุรกิจการงานของคุณคุณเป็นคนที่ไม่เจ้าชู้นะคะเป็นคนทำงานเก่งแล้วก็เป็นนักบริหารนะคะจัดการลูกน้องได้อย่างยอดเยี่ยมเลี้ยงลูกน้องเป็นนั่นเองเหมือนทหารแต่ละคนอันนี้ถ้าเปรียบเทียบนักธุรกิจก็คือเจ้าสัวต่างๆนั่นเองค่ะต่อค่ะ ขอบคุณค่ะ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 นี่คือแรงปรารถนาของคุณ สั่นสะเทือนไปถึงนะคะองค์เทพเบื้องบนนะคะเทวดาทั้งสิบหกชั้นฟ้าสิบห้าชั้นดินเหล่าจำนวนเทวดาที่มารวมกันที่วัดพระแก้วในดินแดนสุวรรณภูมิแห่งนี้ท่านมาโฟกัสในชื่อของคุณท่านมาโฟกัสในแรงปรารถนาของคุณท่านมองว่าเอ๊ะไอคนนี้เป็นใครนะทำไมมันแรงอธิษฐานมันแรงมันสั่นสะเทือนถึงให้เราต้องมาโฟกัสที่ตัวมันอย่างนี้นี่คือคุณจะมีโชคลาภครั้งยิ่งใหญ่ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายถ้าเข้ามาดูคลิปนี้คลิปนี้เป็นของคุณล้านเปอร์เซ็นต์ค่ะแล้วนี่คือโชคชะตาของคุณดวงชะตาของคุณกำลังจะได้โลกรับโชคลาภครั้งใหญ่ดวงชะตาของคุณกำลังจะพลิกชะตาจากที่นะคะมีความนะคะหนักอกหนักใจเสียอกเสียใจในเรื่องบางสิ่งที่ไม่สามารถบอกใครได้สิ่งที่คุณปรารถนาคุณโฟกัสคุณอยากมีเงินเป็นร้อยล้านเป็นพันล้าน ปลดหนี้ปลดสินแล้วครอบครัวคุณมีความสุขคุณจะได้ตามที่คุณปรารถนานั่นเองเพราะคุณกำลังจะมีโชคลาภเข้ามาหาคุณดวงชะตากำลังเปลี่ยนนั่นเองค่ะต่อค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะนะคะนี่คือสองเหรียญ คุณจะ balance รายรับรายจ่ายนะคะช่วงนี้ให้คุณแบ่งรายรับรายจ่ายให้ดีนะคะชีวิตของคุณจะมีการหมุนเวียนในเรื่องการเงินช่วงเวลานี้ถ้าคุณคิดว่าคุณยังไม่มีเงินหรือว่าคุณเป็นมหาเศรษฐีแล้วทุกคนมีการไหลเวียนในเรื่องการเงินรายรับรายจ่ายให้คุณ balance รายรับรายจ่ายให้ดีนะคะคุณจะไม่มีทางขัดสนในเรื่องการเงินแน่นอนค่ะเพราะดวงชะตาของคุณกำลังเข้าสู่เส้นชัย ดวงชะตาของคุณแรงสั่นสะเทือน แรงปรารถนาคำอธิษฐานของคุณ คุณขอให้คุณได้เป็นมหาเศรษฐี นี่คือแรงสั่นสะเทือนที่เทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์มามอบให้กับคุณนั่นเองค่ะ ต่อค่ะ ทุกคน ขอบคุณค่ะ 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 และถ้าคุณปรารถนา ถ้าคุณปรารถนาจะมีบารมี ถ้าคุณเป็นผู้หญิง อำนาจบารมีของคุณจะเหนือล้น นับจากนี้ไปดวงชะตาของคุณจะถูกปรับเปลี่ยน จากร้ายจะกลายเป็นดี จากไม่มีจะเป็น จากที่คำว่าไม่มีก็จะเป็นเป็นมี เป็นมหาเศรษฐี นี่คือนะคะ Queen of Swords คุณจะมีอำนาจ คุณจะมีวาสนา คุณจะมีบารมี ยิ่งบารมีคุณมากเหนือล้นเท่าไหร่ เงินทองก็จะหลั่งไหลเข้ามาหาคุณ คุณเป็นคนที่ประสบความสำเร็จ คุณเป็นคนที่วางแผนในธุรกิจการงานของคุณอยู่แล้ว เงินที่ได้มาให้วางแผนให้รอบคอบ คุณเป็นหัวหน้า คุณเป็นระดับหัวหน้าอยู่แล้วล่ะค่ะ เพราะนะคะ ราชินีถือดาบเป็นผู้หญิงที่เก่ง มีความมุ่งมั่นนะคะ มีความหัวก้าวหน้าแบบก้าวกระโดด ไม่ให้มา ไม่เป็นผู้หญิงที่ฉลาด ไม่ให้ใครมาครอบงำความคิดของคุณได้นั่นเอง และข้อเสียของราชินีถือดาบก็คือมีความมั่นใจในตัวเองนั่นเอง แต่ตอนนี้เวลานี้แรงปรารถนาคำอธิษฐานของคุณสั่นสะเทือนไปถึงเหล่าเทวดาเทพชั้นสูง ตอนนี้กำลังมาประทานให้คุณมาโฟกัสให้คุณมีมากไปด้วยเต็มไปด้วยบารมี เต็มไปด้วยทรัพย์สินเงินทองนั่นเองต่อค่ะ ทุกคน นี่คืออะไรคะ นี่คือ The Devil ให้ระวังเรื่องอารมณ์ ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายแน่นอนนะคะ เรื่องอารมณ์อาจจะมีคนเข้ามาทำให้จิตใจคุณขุ่นข้องหมองใจ หรือว่าสิ่งที่มองไม่เห็นก็ตามแต่ให้คุณรู้เลยว่าปล่อยวาง เพราะตอนนี้อำนาจของคุณมาเต็มแล้ว บารมีของคุณมาเต็ม ถ้าอำนาจและวาสนาคุณไม่มาเต็ม แรงปรารถนาคำอธิษฐานของคุณจะไม่ส่งตรงไปถึงเหล่าเทวดาทั้งหลายที่มาสถิตอยู่ในดินแดนสุวรรณภูมิแห่งนี้ ณ วิธีนี้นั่นเองนะคะ แม้แต่จะสิ่งสิ่งชั่วร้ายหรือมารร้ายนะคะ มาปิดบังคำอธิษฐานของคุณไม่ให้ไปสู่เหล่าเทวดาหรือนางฟ้า ก็ไม่อาจปิดกั้นคำอธิษฐานของคุณได้นั่นเอง คุณกำลังจะถูกหลุดพ้นออกจากบางสิ่งบางอย่าง สิ่งที่ไม่ดีกำลังจะหลุดออกไปจากตัวคุณนั่นเองต่อค่ะ ทุกคนขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณ เราบอกแล้วไงคะ นี่คืออะไรคะ จัดเมนสิ่งที่คุณเฝ้าวอนขอคำอธิษฐานของคุณ แม้จะเป็นในคืนเดือนมืดเดือนดับ แรงปรารถนาของคุณก็ส่งไปถึงเทพเทวาทั้งหลายที่สถิตในดินแดนสุวรรณภูมิแห่งนี้ ในค่ำคืนที่มีการทำพิธีอันศักดิ์สิทธิ์ค่ำคืนนี้นั่นเองค่ะ เราบอกเลยค่ะเป็นพิธีดีไม่ใช่พิธีไม่ดีนะคะ แล้วสิ่งที่แรงปรารถนาของคุณยิ่งค่ำคืนนี้เป็นค่ำคืนที่ดี มีแต่สิ่งดีๆ แรงปรารถนาของคุณสั่นสะเทือนไปถึงพรหมเทพเทวดาทั้งหลาย เทวดาจำนวนมหาศาลทั่วสากลโลก และสั่นสะเทือนทำให้คุณได้รับสิ่งที่คุณปรารถนาอย่างรวดเร็วนั่นเองนะคะ สิ่งที่ไม่ดีจะมีชีวิตพลิกร้ายกลายเป็นดีนั่นเองค่ะ ต่อค่ะ แล้วนับจากนี้นี่คือสิ้นคำอธิษฐานคุณแล้วค่ะ แรงปรารถนาของคุณ แรงปรารถนาคำอธิษฐานของคุณส่งตรงไปถึงนะคะ ฟากฟ้าเทวดาจำนวนมากทั่วสากลโลกเรียบร้อยแล้วนั่นเองค่ะ ต่อค่ะ คุณจะได้หลุดพ้นนะคะ คุณบอกว่าตอนนี้คำอธิษฐานของคุณ คุณบอกว่าให้คุณได้หลุดพ้นออกจากอุปสรรคปัญหาที่คุณเจออยู่ ชีวิตที่ติดขัด ชีวิตที่เหมือนจะไม่มีความสุขเลยนะคะ วันๆก็หายใจทิ้ง บางคนนะคะ กินข้าวกับน้ำตาหรืออะไรก็ตาม คุณจะถูกปลดล็อก นะคะ ด้วยเงื่อนไขบางสิ่งบางอย่าง ด้วยบุญบารมีของคุณที่สะสมมา ถ้าคุณไม่มีบุญบารมีที่สะสมมา ไม่ว่าจะเป็นบุญเก่าหรือบุญปัจจุบันนะคะ จะนำพาให้คุณได้หลุดพ้นออกจากอุปสรรคปัญหาที่คุณเจอณตอนนี้ แปดดาบที่กลืนไม่ได้ คายไม่ออก เรื่องบางเรื่องปรึกษาหาใครก็ช่วยคุณไม่ได้ นอกจากจะเป็นภาระของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ นั่นเองค่ะ มาค่ะ ตอนนี้เวลานี้สิ่งที่ท่านจะประทานให้คุณ ท่านจะประทานให้คุณได้หลุดพ้นออกจากอุปสรรคปัญหา คุณจะมีโชคมีลาภ ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิง ความสำเร็จกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณนั่นเองค่ะ ต่อค่ะ ทุกคน ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณ ความดีงามของคุณ นะคะ บุญบารมีของคุณที่สั่งสมมาตั้งแต่อดีตชาติจนถึงปัจจุบันชาติ และความแข็งแกร่งความที่ไม่ยอมแพ้ต่อโชคชะตา แม้โชคชะตาจะมาทำให้คุณสะดุดณช่วงจังหวะชีวิตหนึ่ง นับจากนี้ไปให้คุณได้รู้เลยว่านั่นคือวัคซีนที่ดี ภูมิคุ้มกันที่ดีในชีวิต สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะมาคุ้มครองคุณและตอนนี้นะคะ เบื้องบนสิ่งศักดิ์สิทธิ์จำนวนเทวดาทั้งหลายกำลังมามอบพรให้คุณ มาคอยปกป้องดูแลคุ้มครองคุณไม่ให้คุณได้เจอสิ่งที่มันทำให้คุณหนักอกหนักใจหรือวิบากกรรมที่คุณเจออีกนั่นเองนะคะ นี่คือ The Strength นะคะ ขนาดคุณอยู่กับราชสีห์ ราชสีห์ยังยังนะคะ แอบซบคุณเลย แสดงว่าราชสีห์เอ็นดูคุณก็หมายถึงว่าผู้ใหญ่นะคะ ผู้ใหญ่ที่คุณเคารพและศรัทธานะคะ ต่างก็เชื่อมั่นและนะคะ เอ็นดูคุณนั่นเองค่ะ ขอบคุณค่ะ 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 นี่คือแรงสั่นสะเทือนคำอธิษฐานของคุณนับจากนี้ชีวิตของคุณครอบครัวของคุณจะมีแต่ความสุขสี่ไม้เท้า คุณจะมีแต่ความสุขทำงานคุณก็มีความสุขเริงร่าในชีวิตบางคนอาจจะได้ไปท่องเที่ยวในสถานที่ใหม่ๆ ถ้าคุณเป็นครอบครัว ครอบครัวคุณปรารถนาจะให้ครอบครัวคุณปลดล็อกและให้ครอบครัวของคุณมีความสุข ครอบครัวคุณจะกลับมามีความสุขอีกครั้งหนึ่งในรอบแปดปี ในรอบแปดเดือนหรือกี่เดือนก็ตามแต่นับจากนี้นี่คือแรงสั่นสะเทือนคำอธิษฐานของคุณ และถ้าคุณได้ดูค่ำคืนนี้ แสดงว่าคำอธิษฐานของคุณใกล้จะเป็นจริงแล้วไม่เกินแปดวันนั่นเองค่ะ เพราะนี่คือสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดาทั้งหลายจำนวนมากทั่วสากลโลกมาสถิตอยู่ที่วัดพระแก้วเป็นจุดศูนย์กลางแห่งจักรวาลณค่ำคืนนี้นั่นเองค่ะ ต่อค่ะ ขอบคุณค่ะ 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 จบ จบ จบนะคะ สิ้นคำอธิษฐาน อันนี้ค่ะนะคะ นับจากนี้คุณจะมีรายได้เข้ามา ไม่ว่าจะเป็นรายได้ทางไหนก็ตาม มันจะเป็นรายได้ก้อนใหญ่นั่นเอง นี่ค่ะนะคะ นี่คืออะไรคะ นี่คือเก้าเหรียญ Knight of Pentacles การเงินของคุณนับจากนี้ ถ้าคุณเป็นคนโสด คุณก็โสดแบบสวยๆ เจ้ากรรมนายเวรหรือสิ่งอะไรที่มาปิดกั้นนะคะ ความมั่งคั่งของคุณไม่มีการปิดกั้นอีกต่อไป แรงสั่นสะเทือนของเทพเทวาจำนวนมหาศาลที่มาสถิตที่วัดพระแก้ว ได้เห็นคำอธิษฐานของคุณณค่ำคืนนี้แล้ว แล้วจะบังเกิดโชคลาภเงินทองก้อนใหญ่ส่งมาให้คุณนั่นเองค่ะนะคะ นี่คือนะคะสิ่งที่แรงอธิษฐานคำอธิษฐานของคุณแรงปรารถนาที่คุณปรารถนาจะให้คุณได้หลุดพ้นเมื่อเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์จำนวนมากนะคะ มาสถิตอยู่ที่ดินแดนสุวรรณภูมิแห่งนี้คำอธิษฐานนี้ท่านก็ได้รับเห็นท่านโฟกัสมาที่ตัวคุณนั่นเองนะคะ และสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากจะบอกอะไรคุณอีกค่ะ เทวดาจำนวนมหาศาลทั่วสากลโลกที่ได้รับคำอธิษฐานเห็นคำอธิษฐานของคุณแล้ว นับจากนี้นะคะ ชีวิตการเงินของคุณจะมีแต่ความเฟื่องฟู คุณจะได้รับเงินก้อนที่เป็นก้อนใหญ่ ก้อนใหญ่มากๆ จนให้คุณ จนให้ทำให้ครอบครัวของคุณมีกลับมามีความสุขอีกรอบหนึ่งนั่นเองต่อค่ะ ขอบคุณค่ะ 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 นี่คืออะไรคะ นี่คือ The Hermit The Hermit หมายถึงว่าครูครูบาอาจารย์ ผู้มีเวทมนต์นะคะ ผู้มีเวทมนต์ที่มาบอกมาสื่อสารกับคุณว่าคุณเตรียมรับสิ่งที่คุณจะได้นะคะ นับจากนี้ขอให้พลังงาน พลังงานแห่งความศรัทธา ด้วยเนื้อนาบุญของคุณเลยทำให้คุณได้รับโอกาสนี้จากเทพเทวาทั้งหลายที่มาสถิตณช่วงเวลานี้นั่นเอง แม้ว่าคุณไปขอคำอธิษฐานจากที่ไหนก็ตาม ช่วงเวลานี้แรงสั่นสะเทือน ในช่วงเวลานี้แรงสั่นสะเทือนในคำอธิษฐานของคุณกำลังบังเกิดขึ้นและจะเกิดขึ้นภายในแปดวันนี้แล้วจะเกิดสิ่งใดขึ้นกับคุณอีกคะ ทุกคนขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะคุณเตรียมรับเลยค่ะนะคะนี่คือ Seven นะคะ Seven of นะคะ Seven of Cup คุณเตรียมรับสิ่งใหม่ๆนี่คือสิ่งเทวดาทั้งหลายนะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายจำนวนมหาศาลกำลังบอกว่าคุณเตรียมรับโอกาสนั้นได้เลยค่ะเพราะแรงสั่นสะเทือนคำอธิษฐานของคุณแรงปรารถนาอันแรงกล้าที่อยากจะได้ให้ตัวเองได้หลุดพ้นแต่คุณก็มีบุญบารมีที่สะสมไว้แรงสั่นสะเทือนของคุณแรงกล้ามากนั่นเองนะคะทุกคนค่ะมาค่ะนับจากนี้นะคะสิ่งใดจะเกิดขึ้นกับคุณแรงปรารถนาคำอธิษฐานของคุณนะคะกำลังจะได้รับสิ่งใดอีกคะให้เกิดออกมาค่ะ ห้านะคะคุณปรารถนาที่จะนะคะหลุดพ้นออกจากความขาดแคลนใช่หรือไม่นะคะแน่นอนคุณได้หลุดพ้นออกจากความขาดแคลนพลังงานแห่งความแข็งแกร่งของคุณเห็นไหมคะนี่คือสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดาทั้งหลายกำลังมาชี้ช่องทางบอกว่าคุณกำลังจะได้หลุดพ้นออกความขาดแคลนแน่นอนค่ะแรงปรารถนารางวัลชิ้นใหญ่ของคุณกำลังจะได้หลุดพ้นออกจากความขาดแคลนจากที่ไม่มีจะเปลี่ยนเป็นมีและชีวิตของคุณจะมีแต่ความมั่นคงกลับคืนมาอีกครั้งหนึ่งนั่นเองค่ะต่อค่ะ ทุกคนขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะเตรียมตัวรับสิ่งใหม่ๆเตรียมตัวทำตัวให้สวยทำตัวให้หล่อถ้าคุณเป็น Queen of Cup ถ้าคุณเป็นผู้หญิงนะคะช่วงเวลานี้คุณทำตัวตัวเองให้มีความสุขมีออร่านะคะคุณปรารถนาจะให้ลูกคุณมีความสุขจากจะให้ครอบครัวคุณมีความสุขและหลุดพ้นออกจากความขาดแคลนคุณก็จะได้หลุดพ้นออกจากความขาดแคลนคุณมีพรสวรรค์คุณมีสัมผัสที่หกจงเชื่อในสัมผัสที่หกของคุณจงเชื่อใน sixth sense สัญชาตญาณของคุณตอนนี้เวลานี้ชีวิตของคุณกำลังจะก้าวข้ามผ่าน วิบากกรรมหลุดพ้นออกจากความขาดแคลนและนะคะสิ่งที่คุณเจอนะคะอุปสรรคปัญหาในเรื่องการงานในเรื่องครอบครัวในเรื่องต่างๆนับจากนี้ความสุขกำลังทยอยเข้ามาในชีวิตคุณนั่นเองค่ะต่อค่ะ ทุกคนเก้าไม้เท้านะคะเก้าไม้เท้าสิ่งที่คุณฝ่าฟันอุปสรรคมาแน่นอนละทุกสิ่งทุกอย่างคุณจะต้องฝ่าฟันอุปสรรคการงานทุกคน นะคะบางคนในเรื่องการงานนะคะคุณจะได้หลุดพ้นออกจากถ้าคุณอยากออกจากงานหรือธุรกิจการงานของคุณมีปัญหาคุณจะถูกปลดล็อกและนะคะบางคนจะได้ออกจากงานแต่บางคนไม่ได้ออกจากงานนะคะแต่เกี่ยวกับธุรกิจของคุณที่เคยมีปัญหานะคะคุณจะปลดล็อกได้นั่นเองนะคะเพราะว่าคุณเป็นนักสู้ที่ยิ่งใหญ่แรงปรารถนาคำอธิษฐานของคุณณค่ำคืนนี้คุณอาจจะอธิษฐานไปเนิ่นนานแล้วแต่มันไม่ได้สั่นสะเทือนแต่คือค่ำคืนนี้สั่นสะเทือนถึงเทวดาและนางฟ้าทั้งหลายที่มาสถิตในดินแดนสุวรรณภูมิแห่งนี้นั่นเองต่อค่ะ ทุกคนขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะสิ้นคำอธิษฐานค่ะเมื่อคุณได้รับนะคะคลิปนี้เมื่อคุณได้ดูคลิปนี้ให้รู้เลยว่าสิ้นคำอธิษฐานของคุณแล้วคุณสามารถดึงดูดท่านกำลังมอบพลังงานวิเศษให้คุณนะคะไม่ว่าคุณอยากปรารถนาสิ่งใดแรงสั่นสะเทือนของคุณณครั้งนี้นะคะส่งตรงไปถึงเทวดาจำนวนมากและท่านบอกว่าสิ่งที่คุณปรารถนาไม่ว่าจะเป็นเงินทองทรัพย์สินสิ่งใดก็ตามแต่ให้คุณลงมือทำนะคะถ้าคุณอยากเป็นคนรวยคุณก็ต้องลงมือทำถ้าคุณอยากมีสถานะเหมือนเดิมถ้าไม่ลงมือทำคุณก็จะได้สถานะแบบเดิมๆนั่นเองค่ะตอนนี้คุณมีพลังวิเศษอยู่ในตัวเรียบร้อยแล้วนั่นเองต่อค่ะ ทุกคนขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะนะคะคิงนะคะคิงถือไม้เท้านะคะคุณจะได้ตำแหน่งงานใหม่ๆหรือธุรกิจที่คุณสู้มานะคะคุณขอให้ธุรกิจของคุณผ่านผ่านโปรเจกต์นี้ไปด้วยดีแน่นอนนะคะโปรเจกต์นี้สิ่งที่คุณได้ทดลองก่อนที่คุณจะเป็นราชาถือไม้เท้านะคะคุณก็ผ่านอุปสรรคปัญหามามากมายเรียบร้อยแล้วผ่านสิบไม้เท้าผ่านเก้าไม้เท้า คุณเลยเป็นคนที่ตกตะกอนตกผลึกในเรื่องธุรกิจการงานคุณเป็นคนใจดีนะคะคุณมีความคิดที่เป็นความคิดที่นอกกรอบเป็นความคิดที่จะนำพาแต่องค์กรก้าวไปสู่สิ่งใหม่ๆเหมือนเหมือนอีลอน มัสก์เหมือนแจ็คหม่าแบบนี้ค่ะแล้วคุณเป็นคนที่ใจดีและมองคนออกเป็นคนที่มองโลกกว้างไม่ได้มองโลกแคบๆนั่นเองนะคะรู้ว่าเงินทองหาได้ด้วยตัวคุณเองด้วยความสามารถของคุณนั่นเองค่ะต่อค่ะ แล้วอย่างนี้บางคนอาจจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งขึ้นสู่ระดับสูงสูงกว่าเดิมนั่นเองเพราะความสามารถของคุณต่อค่ะ ทุกคนขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะคุณจะได้รับโอกาสใหม่ๆคุณปรารถนาถ้าใครนะคะเป็นทหารเป็นราชการคุณจะได้เลื่อนเลื่อนยศเลื่อนตำแหน่งได้ประดับยศถ้าตอนนี้นะคะเราจะมีความชัยชนะของเรามาถึงแล้วค่ะนี่คือนะคะชัยชนะคุณจะกลับมาเหมือนแม่ทัพที่ไปรบแล้วรบชนะการที่แม่ทัพไปรบแล้วชนะกลับมาชื่อเสียงก็จะก้องกังวานมีแต่คนชื่นชมโห่ร้องชัยชนะกับความสำเร็จนั่นเองการกอบกู้เอกราชนั่นเองนะคะทุกคนค่ะมาค่ะตอนนี้เวลานี้คุณเตรียมตัวรับชัยชนะรับโล่รางวัลเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งถ้าคุณไปสอบคุณก็สอบได้ด้วยความมานะพยายามของคุณนั่นเองต่อค่ะ ทุกคน Oh my god Oh my god ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณนี่คืออะไรคะนี่คือ The World โลกใบใหม่ของคุณคุณจะกลับมามีความสุขอีกครั้งบางคนจะได้เดินทางเดินทางไปต่างประเทศหรือนะคะบางคนทำงานอยู่ต่างประเทศแล้วชัยชนะของคุณจะได้รับกับงานนะคะการงานของคุณจะมีความโดดเด่นมากยิ่งขึ้นไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายโลกใบใหม่ความสุขครั้งใหม่ The World ไม่มีอะไรสุขเท่า The World อีกแล้วนั่นเองนะคะบางคนอยู่ต่างประเทศเรียบร้อยแล้วแต่บางคนไม่ได้อยู่ต่างประเทศนะคะแต่ว่านะคะโอกาสใหม่ๆเหมือนโลกใบใหม่ของคุณนับจากนี้ชัยชนะที่ยิ่งใหญ่ชนะอะไรไม่เท่าชนะใจตัวเองและชนะโลกโลกได้เห็นเหมือนประเทศไทยชนะเขมรนั่นแหละค่ะพูดตรงๆแบบนี้แล้วทั่วโลกได้เห็นแล้วว่าคุณทำดีคุณไม่ได้รังแกเขมรนั่นเองต่อค่ะ ขอบคุณค่ะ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 นับจากนี้นะคะชื่อเสียงเรียงนามของคุณแรงปรารถนาของคุณการงานของคุณจะมีการขยับขยายสาขามีความโดดเด่นเหมือนประเทศไทยจะมีชื่อเสียงก้องโลก อุปสรรคครั้งนี้ทำให้คนไทยรักกันอุปสรรคครั้งนี้ ทำให้ชื่อเสียงของคนไทยใครๆก็ชื่นชมไทยติดอันดับหนึ่งของโลกที่รักชาติมากที่สุดนั่นเองนะช่วงเวลานี้นี่คือความสำเร็จของคุณแล้วการงานของคุณมีชื่อเสียงประเทศไทยก็มีชื่อเสียงแรงสั่นสะเทือนเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์นางฟ้านะคะทั้งหลายมามอบให้คุณไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายเงินทองจะหลั่งไหลเข้ามาหาคุณหน้าที่การงานความสุขในครอบครัวเตรียมตัวรับความสุขในชีวิตนี่คือแรงสั่นสะเทือนนะคะแรงปรารถนาคำอธิษฐานของคุณที่คุณอธิษฐานให้คุณมีทรัพย์มีสินเป็นมหาเศรษฐีมีโชคมีลาภนะคะธุรกิจการงานถูกปลดล็อกเจ้ากรรมนายเวรสิ่งไม่ดีได้หลุดพ้นออกไปจากทุกคนแล้วเราบอกแล้วว่าตั้งแต่วันอาทิตย์ดาวอังคารและดาวอาทิตย์ดาวทหารและดาวตำรวจมีความแข็งแกร่งมากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะต่อค่ะ ทุกคนปาฏิหาริย์นี่คือความสุขไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิง การเงินของคุณจะเป็นมหาเศรษฐี ความสุขของคุณจะกลับมาแบบแบบราวปาฏิหาริย์ นะคะ คุณจะไม่คาดคิดเลยว่าสิ่งที่คุณอธิษฐานมันจะได้สำเร็จเร็วขนาดนี้เลยเหรอ มันสำเร็จเร็วจนคุณคิดว่ามันเหนือความคาดหมายนั่นเองนะคะ นี่คือ Page of Cup มันจะเหมือนมีบางสิ่งบางอย่าง เหมือนคุณไม่เชื่อ แต่ว่ามันก็ทำให้คุณเซอร์ไพรส์ได้ตลอดเวลานั่นเองนะคะ นี่คือแรงสั่นสะเทือนคำอธิษฐานของคุณที่คุณอธิษฐานณช่วงเวลานี้ ความสำเร็จจะกลายเป็นจริง ความมั่งคั่งร่ำรวยนะคะ เป็นมหาเศรษฐีไม่ใช่เป็นแค่เศรษฐี เพราะขึ้นภพตนุของคุณคือราชา ราชาถือเหรียญนั่นเองและนะคะ อนาคตของคุณก็คือนะคะ มีครอบครัวมีเป็นมหาเศรษฐี มีลูกมีหลานนั่นเองนะคะ นี่คือความสำเร็จที่คุณปรารถนาอำนาจบารมีมาถึงคุณแล้วไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงผู้ชายที่มาเข้ามาดูคลิปนี้ แรงสั่นสะเทือนแรงปรารถนาคำอธิษฐานของคุณเป็นจริงภายใน แปด วันนี้คุณจะได้หลุดพ้นออกจากความขัดแย้งโลกแห่งความสุขเข้ามาในชีวิต ไม่ว่าคุณจะประกอบอาชีพอะไร ตอนนี้การงานหน้าที่ของคุณมีแต่พุ่งทะยานก้าวไปสู่อนาคตโลกใบใหม่ที่สดใสนั่นเองค่ะ วันนี้ค่ำคืนนี้แม่หมอไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ